ที่นี่ไม่ใช่แค่จุดชมวิว แต่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวเรือและคนสัตหีบนับถือกันมานาน เรากำลังยืนอยู่ที่แหลมปู่เจ้า เขาแหลมริมทะเลที่มีศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ประดิษฐานอยู่บนด้านบนสุดของภูเขา ใครได้มากราบไหว้ เชื่อว่าจะได้รับพลังใจและความคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยโดยเฉพาะชาวเรือทหารเรือและคนที่มาทำงานเกี่ยวกับทะเล
โดย
หลายคนตั้งใจขึ้นมาเพื่อบนบานขอพร หรือมาขอบคุณเมื่อสมหวัง เพราะมีคนเล่าว่าศักดิ์สิทธิ์มาก และไม่ว่าจะมากี่ครั้งก็ยังสัมผัสได้ถึงความสงบและพลังงานบางอย่างที่บอกไม่ถูก ที่นี่คือจุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศามองเห็นได้ทั้งอ่าวเตยงาม เกาะพระ และเส้นขอบทะเลกว้างสุดลูกหูลูกตา เรียกได้ว่าเป็นมุมสงบของทะเลที่ใครหลายคนยังไม่รู้ ถัดจากศาลก็มีประภาคารสูง สิบเก้าจุดห้า เมตร สร้างขึ้นเพื่อเป็นดวงประทีปแห่งท้องทะเลไทย ให้แสงนำทางแก่เรือทุกลำกลางทะเลทั้งสวยและมีความหมายในเวลาเดียวกัน แหลมปู่เจ้าไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยวธรรมดา แต่เป็นพื้นที่ศรัทธาที่เงียบสงบและเต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในฐานทัพเรือสัตหีบชลบุรีในฐานทัพเรือต้องแลกบัตรประชาชนที่หน้าทางเข้าก่อนนะคะ
ตั้งอยู่ ก่อนเข้ามา
ใครมีโอกาสอยากให้มาสักครั้ง เพราะว่ามันสวยและสงบมาก